ขอต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาคุณไปติดตามความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่กำลังสั่นสะเทือนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เมื่อกัมพูชากำลังเผชิญวิกฤตครั้งรุนแรงที่สุดในรอบหลายทศวรรษ นักลงทุนรายใหญ่จากต่างประเทศทยอยถอนตัว แม้แต่จีนซึ่งเคยเป็นผู้สนับสนุนหลักก็หันกลับไปแก้ปัญหาเศรษฐกิจของตนเอง ส่งผลให้เงินทุนใหม่ไหลเข้ากัมพูชาลดลงอย่างรวดเร็ว ในเวลาเดียวกันฮุนเซนและผู้นำรุ่นต่อไปอย่างฮุนมาเนตจำเป็นต้องหาทางออกใหม่โดยหันไปขอการสนับสนุนจากประเทศไทย เพื่อบรรเทาความกดดันทางเศรษฐกิจ นี่คือการเปลี่ยนทิศทางทางการทูตครั้งสำคัญ ซึ่งอาจทำให้ประเทศไทยกลายเป็นผู้เล่นหลักของอาเซียนในอนาคต นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของกัมพูชาแต่เป็นปรากฏการณ์ที่อาจเปลี่ยนอนาคตของทั้งภูมิภาคอาเซียน เป็นเวลาหลายปีที่กัมพูชาเข้าใกล้จีนอย่างมาก ได้รับเงินลงทุนจำนวนมหาศาลตั้งแต่โครงการโครงสร้างพื้นฐาน เขตเศรษฐกิจพิเศษไปจนถึงเมืองท่องเที่ยวต่างๆ เมืองสีหนุวิลล์คือหนึ่งในสัญลักษณ์สำคัญ เมืองที่เคยเงียบสงบถูกเปลี่ยนให้เป็นมหานครคึกคัก เต็มไปด้วยคาสิโน ตึกสูงและธุรกิจของชาวจีน นอกจากนี้จีนยังสนับสนุนทางทหารเงินกู้และความช่วยเหลือทางการเมืองทำให้รัฐบาลกัมพูชามีพื้นที่ในการดำเนินนโยบายโดยไม่ต้องพึ่งชาติตะวันตก เป็นเวลานานโมเดลความร่วมมือนี้ดูเหมือนจะประสบความสำเร็จ เศรษฐกิจกัมพูชาเติบโตอย่างรวดเร็ว ประชาชนจำนวนมากหลั่งไหลเข้ามาทำงานในเขตอุตสาหกรรม การท่องเที่ยวบูมและกัมพูชากลายเป็นหนึ่งในประเทศที่เติบโตเร็วที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่สถานการณ์เริ่มเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว เมื่อเศรษฐกิจจีนเผชิญปัญหาใหญ่ ทั้งวิกฤตอสังหาริมทรัพย์การลงทุนลดลงและความต้องการภายในประเทศหดตัว จีนจึงจำเป็นต้องลดการทุ่มเงินในต่างประเทศ โครงการในหลายประเทศถูกระงับหรือชะลอ กัมพูชาซึ่งพึ่งพาเงินทุนจากจีนเป็นหลัก ได้รับผลกระทบเต็มๆ โครงการก่อสร้างหยุดชะงักตึกขึ้นไม่เสร็จกลายเป็นอาคารร้างนักลงทุนและแรงงานจีนจำนวนมากเดินทางกลับประเทศ เมืองที่เคยคึกคักอย่างสีหนุวิลล์กลับกลายเป็นเมืองเงียบ ร้านค้าปลอดคนเศรษฐกิจในท้องถิ่นหดตัวลงอย่างหนัก ในช่วงเดียวกันสหรัฐอเมริกาและสหภาพยุโรปลดความร่วมมือกับกัมพูชา เนื่องจากความกังวลด้านประชาธิปไตยและสิทธิมนุษยชน ทำให้การส่งออกถูกจำกัดการลงทุนลดลงและเศรษฐกิจชะลอตัว รายได้จากการท่องเที่ยวไม่ฟื้นตัวเต็มที่ ช่องว่างทางเศรษฐกิจขยายตัวคนหนุ่มสาวจำนวนมากออกนอกประเทศเพื่อหางาน รายได้ประชาชนลดลงและหลายธุรกิจต้องปิดตัว นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ผู้นำกัมพูชาต้องมองหาทางเลือกใหม่ หลังจากพึ่งพาจีนเป็นหลักมาหลายปี กัมพูชาตัดสินใจหันมาร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้านอย่างไทย ความสัมพันธ์กัมพูชาไทยเคยผ่านความตึงเครียด แต่ในปัจจุบันมุมมองทางเศรษฐกิจและภูมิรัฐศาสตร์ทำให้ทั้งสองฝ่ายต้องเข้าใกล้กันมากขึ้น ไทยมีเศรษฐกิจใหญ่การค้าหลากหลายและความสัมพันธ์ที่ balance ระหว่างจีนและตะวันตก จึงกลายเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับกัมพูชาในการกระจายความเสี่ยง สำหรับฮุนเซนและฮุนมาเนตนี่คือยุทธศาสตร์เพื่อความอยู่รอด การเชื่อมโยงกับไทยสามารถช่วยกัมพูชาเข้าถึงเครือข่ายนักลงทุนและตลาดใหม่ตลาดใหม่แม้จีนจะยังคงเป็นหุ้นส่วนสำคัญ แต่กัมพูชาต้องการลดการพึ่งพาให้มากที่สุด การเปลี่ยนแนวทางนี้ช่วยทำให้ไทยกลายเป็นผู้มีบทบาทสำคัญในอาเซียน ไทยมีศักยภาพในการเป็นสะพานเชื่อมนโยบาย การค้าและความมั่นคงในภูมิภาคสามารถเชื่อมทั้งจีนสหรัฐอเมริกาญี่ปุ่นและยุโรปเข้าด้วยกัน สถานการณ์นี้ทำให้เวียดนามจับตาดูอย่างใกล้ชิด เพราะกัมพูชาเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญของสมดุลภูมิรัฐศาสตร์ เมื่อกัมพูชาใกล้ชิดไทยมากขึ้น เวียดนามต้องปรับกลยุทธ์เพื่อตอบสนอง ในเวลาเดียวกันประเทศอย่างสิงคโปร์และอินโดนีเซียต่างเฝ้าสังเกตแนวโน้มใหม่นี้ เพราะการแข่งขันด้านอิทธิพลในอาเซียนเริ่มเข้มข้นขึ้น ภายในประเทศกัมพูชาสถานการณ์ก็เปลี่ยนไปเช่นกันแม้การส่งต่ออำนาจจากฮุนเซนสู่ฮุนมาเนตจะเกิดขึ้นอย่างราบรื่นแต่เศรษฐกิจที่ย่ำแย่สร้างความกังวลให้กับประชาชน ความไม่พอใจเริ่มเพิ่มขึ้นผู้คนเริ่มตั้งคำถามถึงอนาคตของประเทศ ฮุนมาเนตมีภูมิหลังจากการศึกษาในร้อยสหรัฐอเมริกา มีมุมมองเชิงตะวันตกและต้องการพัฒนากัมพูชาอย่างสมดุลกว่าเดิม แต่ข้อเท็จจริงคือกัมพูชายังติดกับโครงสร้างเศรษฐกิจที่ขึ้นกับจีนอย่างหนัก การเปลี่ยนทิศจึงไม่ง่าย อย่างไรก็ตามวิกฤตจีนทำให้ฮุนมาเนตมีโอกาสในการกระจายพันธมิตรใหม่ ไทยคือเป้าหมายแรก ประเด็นสำคัญอีกอย่างคือ ฐานทัพเรือเรียมซึ่งมีข่าวว่าจีนมีบทบาทในการพัฒนา หากจีนลดบทบาทลงอนาคตของฐานทัพนี้อาจเปลี่ยนซึ่งจะส่งผลต่อสมดุลทางทหารในภูมิภาค บางฝ่ายเชื่อว่าไทยร่วมกับสหรัฐอเมริกาอาจพยายามลดบทบาทของจีนในกัมพูชา ขณะที่อีกฝ่ายมองว่ากัมพูชาจะยังคงรักษาความสัมพันธ์กับจีน แต่ในขณะเดียวกันก็ปรับตัวเพื่อสร้างสมดุลทางการทูต ในเชิงเศรษฐกิจความร่วมมือไทยกัมพูชาจะช่วยส่งเสริมการค้า พลังงานการขนส่งและการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเช่นการเชื่อมเส้นทางรถไฟและนิคมอุตสาหกรรม แรงงานกัมพูชาจำนวนมากทำงานในไทยและส่งเงินกลับบ้าน ช่วยให้ชุมชนในกัมพูชามีรายได้ ซึ่งหมายความว่าความสัมพันธ์ทั้งสองประเทศมีความเชื่อมโยงกันในเชิงสังคม เศรษฐกิจและมนุษย์อย่างลึกซึ้ง ถ้าการเชื่อมโยงนี้แข็งแกร่งขึ้น กัมพูชาจะค่อยๆย้ายออกจากเงาของจีนและเปิดกว้างสู่เศรษฐกิจอาเซียนมากขึ้น ท่าทีใหม่นี้ยังส่งผลต่ออาเซียนโดยตรง ในอดีตกัมพูชาเคยโหวตสนับสนุนจีนทำให้ประเด็นทะเลจีนใต้ไม่สามารถหาข้อสรุปร่วมกันได้ หากในอนาคตกัมพูชาเริ่มปรับท่าทีอาเซียนอาจมีเอกภาพมากขึ้น และไทยอาจก้าวขึ้นเป็นตัวกลางสำคัญในการเจรจากับมหาอำนาจ อย่างไรก็ตามจีนจะไม่ยอมเสียพื้นที่ในกัมพูชาไปง่ายง่ายพวกเขายังมีเครือข่ายและอิทธิพลในวงการเมือง เศรษฐกิจและการรถหา ดังนั้นการแข่งขันเพื่อช่วงชิงอิทธิพลในกัมพูชาจะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ คำถามสำคัญในตอนนี้คือ กัมพูชาจะหาจุดสมดุลระหว่างมหาอำนาจได้หรือไม่ และไทยจะสามารถใช้โอกาสนี้ขึ้นเป็นศูนย์กลางอาเซียนได้จริงหรือไม่ ในระยะสั้นชาวกัมพูชาจะยังคงเผชิญความยากลำบาก ราคาสินค้าเพิ่มขึ้นงานมีน้อยลงธุรกิจล้ม แต่ในระยะยาวหากกัมพูชาสามารถกระจายความร่วมมือกับหลายประเทศได้สำเร็จ จะทำให้ประเทศมีเสถียรภาพมากขึ้น ไม่ต้องพึ่งพาใครเพียงรายเดียว ทั้งหมดขึ้นอยู่กับการนำของผู้นำกัมพูชา ว่าจะเดินเกมระหว่างจีนไทยเวียดนามสหรัฐอเมริกาและญี่ปุ่นได้อย่างแยบยลเพียงใด สำหรับไทยนี่เป็นโอกาสทองประเทศไทยสามารถใช้จังหวะนี้สร้างตัวเป็นผู้นำอาเซียน เป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจการทูตและความมั่นคงของภูมิภาค ไทยกำลังผลักดันความร่วมมือด้านพลังงาน โครงสร้างพื้นฐานและการค้าซึ่งอาจเป็นกุญแจสำคัญช่วยฟื้นฟูเศรษฐกิจกัมพูชา และสร้างความเชื่อมโยงทางภูมิรัฐศาสตร์ที่แข็งแกร่ง ในอีกด้านหนึ่งประเทศอย่างเวียดนามสิงคโปร์และอินโดนีเซียต่างเตรียมตัวแข่งขัน เพื่อรักษาบทบาทของตนในอาเซียน นี่คือการเปลี่ยนกระดานของทั้งภูมิภาค กัมพูชากำลังอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ ระหว่างอนาคตของตนและผลประโยชน์ของมหาอำนาจ ถ้ากัมพูชาสามารถปรับตัวได้ทันบทบาทของประเทศอาจเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง และไทยก็อาจกลายเป็นตัวแปรสำคัญที่สุดในสมการครั้งนี้ วิกฤตกัมพูชาจึงไม่ใช่แค่ปัญหาของประเทศเดียว แต่มันคือสัญญาณขององค์การเปลี่ยนยุคในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ติดตามสถานการณ์ความสัมพันธ์กัมพูชาจีนไทยอย่างใกล้ชิด เพราะเรื่องราวนี้อาจกำหนดอนาคตของภูมิภาคไปอีกหลายสิบปี